ก็ได้แต่เฝ้ารอเวลาที่เหมาะสมจะปฏิบัติตามคำสั่งเสียของหลวงพ่อเทศผู้เป็นอาจารย์โดยตกลงกันว่าหลวงพ่อหมึกวัดสะทะเลผู้เป็นหลวงลุงแท้ๆของเด็กชายพัดและหลวงพ่ออินซึ่งสนิทสนมกับครอบครัวของเด็กชายพัดครอบครัวของเด็กชายพัดเป็นคนส่งปิ่นโตถวายให้หลวงพ่ออินระหว่างที่หลวงพ่ออินมาเรียนกรรมฐานและวิชาอาคมที่หลวงพ่อเทศจะเป็นผู้สอนกรรมฐานและวิชาอาคมพื้นฐานให้ส่วนหลวงพ่อเดิมจะเป็นผู้ถ่ายทอดพุทธาคมชั้นสูงรวมถึงวิชามีดหมออันโด่งดังให้กับเด็กชายพัดด้วยตนเองเรียนวิชาภาษาไทยภาษาขอมวิปัสสนากรรมฐานและอาคมเบื้องต้นต่อมาเมื่อเด็กชายพัดเติบโตขึ้นจนอายุได้ห้าขวบขณะนั้นทางบ้านสะทะเลได้เกิดภัยแล้งขึ้นทำให้ครอบครัวของเด็กชายพัดต้องอพยพไปทำนาที่บ้านหนองเนินอำเภอท่าตะโกซึ่งชาวบ้านแทบทั้งหมดเป็นไทยทรงดำครอบครัวของเด็กชายพัดทำนาอยู่ที่นั่นได้เพียงสามปีอยู่ๆไม่รู้นายพุทธบิดาของเด็กชายพัดคิดอย่างไรจึงย้ายมาทำนาที่บ้านหนองหลวงหรือเป็นเพราะชะตาฟ้าลิขิตให้เป็นดังคำทำนายของหลวงพ่อเทศเนื่องจากในเวลานั้นหลวงพ่อเดิมและหลวงพ่ออินได้นำช้างทั้งเจ้าคูณและนางบัวบานมาร่วมกันสร้างเสนาสนะให้วัดหนองหลวงอยู่พอดีเมื่อหลวงพ่อเดิมรู้ว่าเด็กชายพัดมาอยู่ที่บ้านหนองหลวงจึงขอให้หลวงพ่ออินหลวงพ่ออินเป็นศิษย์ผู้น้องหลวงพ่อเดิมซึ่งสนิทกับครอบครัวของเด็กชายพัดไปขอเด็กชายพัดมาเป็นลูกศิษย์อยู่ที่วัดหนองหลวงเหตุนี้เองที่ทำให้เด็กชายพัดได้ใกล้ชิดกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพโดยหลวงพ่อเดิมมักจะเรียกเด็กชายพัดไปบีบนวดและสอนคาถาสั้นๆให้ท่องจำเสมอๆจนคุ้นเคยกันกระทั่งศาลาวัดหนองหลวงเสร็จหลวงพ่อเดิมจึงกลับไปยังวัดหนองโพปล่อยให้หลวงพ่ออินอยู่สร้างวัดหนองหลวงต่ออีกหลายปีจนเสร็จระหว่างนี้เด็กชายพัดได้ร่ำเรียนเขียนอ่านภาษาไทยและภาษาขอมกับหลวงตาน้อยและหัดนั่งสมาธิกับหลวงพ่ออินเมื่อหลวงพ่ออินสร้างวัดหนองหลวงเสร็จแล้วท่านก็ได้กลับไปอยู่ที่วัดหางน้ำสาครส่วนครอบครัวของเด็กชายพัดได้กลับมาอยู่ที่บ้านสะทะเลตามเดิมขณะนั้นเด็กชายพัดอายุได้สิบสองปีจึงได้ย้ายกลับมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนวัดสะทะเลจนจบประถมชั้นประถมสี่ก่อนที่พ่อและแม่จะให้ออกมาช่วยทำนาแต่ถึงกระนั้นด้วยความที่ฟ้าได้ลิขิตมา